แงก็ตามไม่ค่อยดีตอนแรกมันเป็นต้อต้อกระจกอายุเจ็ดสิบสามแล้วค่ะแสดงก็ไปหาหมอตอนแรกก็เป็นต้อหินต้อกระจกคราวนี้หมอเขาบอกว่าเออไปลอกไปลอกตาม,มาแล้วหมอให้ลอกตาเปลี่ยนเปลี่ยนเลนตาใหม่อะ่ะคราวน,นี้พอมาอยู่มาอีกประมาณสองปีอะ่ะมันกลายเป็นต้อหินเออต้อหินพอดีว่า ออนซอนก็มีกาแฟเนี่ยป้าแดงก็เลยสั่งมากินกินกินทุกวันนะคะ่ะกินทุกวันทุกวันแหละกินมาก็สองปีกว่าเนาะประมาณนั่นแหละสองปีกว่าอต่นี้ช่วงโควิดโควิดรุ่นที่รุ่นที่สองอ่ะก็ไปหาหมอเขาตกใจเขาบอกตาป้านี่เลยอะ่ะเขาตกใจเลยว่าเอ๊ะเป็นยังไงถจ้าตาเราอ่นี้เขาบอกว่าเออป้าตาดีขึ้นเนาะ ไม่เป็นก้อหินแล้วว่างี้ป้าเมื่ดงก็เลยดีใจโอ้ดีใจบอกเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกสงสัยว่าแดงเอสงสัยว่าแดงจะไม่เป็นน่ะวันนี้พบแล้วว่างี้ปกติมมนจะรักษาไม่ได้นะครับก้อหินน่ะมันจะผ่าตัดไม่ได้อ่าผ่าตัดไม่ได้ต้องจัดยอดยาก็บอกว่าป้าป้าไม่ต้องไม่ต้องยายาไม่ต้องใช้แล้วเนาะว่างี้โอ้โหดีใจไม่ไหวแล้วโอ้ป้าหยุดยาเลยนะว่างี้เออ ดีใจโอ้โหเรานี่ตามไม่พอแล้วเนาะคิดดีใจมากเลยอะโอ้โหมันเหมือนกับถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะเนาะ